สวัสดีค่ะ โครงงานของพวกเราชื่อว่าเซนเซอร์วัดระดับน้ำท่วมค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินารักษ์พันสืบ ชื่อเล่นชื่อกาเซีย อยู่ห้องอยู่มสองทับหนึ่งเลขที่สิบสี่ค่ะ
ชื่อเด็กหญิง Natthanicha พรหมมี เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ชื่อเล่นชื่อใบเตย อยู่ห้อง สองทับหนึ่งค่ะ
ชื่อเด็กชายกิตติคุณ อุ่นแก้วครับ ชื่อเล่นเจ้าคุณ ห้องมสองทับหนึ่งครับ เลขที่หนึ่งครับ
ปัญหาที่พบนะคะของพวกเราก็คือประเทศไทยนะคะ ตอนนี้มีน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็เขื่อนแตกในบางพื้นที่ทำให้เกิดน้ำท่วมและชุมชนมีความเสียหายค่ะ พวกเราเลยใช้ไมโครบิตในการเขียนโค้ดแล้วก็วัดระดับน้ำเพื่อมาแก้ปัญหาสำหรับน้ำท่วมชั่วคราวค่ะ อันนี้คือแบบจำลองเครื่องวัดระดับน้ำที่พวกหนูสร้างมานะคะ ตรงนี้คือปุ่มเปิดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดนะคะ จะมีไฟขึ้นมาค่ะ แล้วก็อันนี้คือเครื่องวัดระดับน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำยังไม่ขึ้นถึงขีดอันตรายมันจะไม่มีเสียงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำถึงขีดอันตรายนะคะ มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนค่ะทำให้คนในชุมชนนะคะ สามารถรู้ได้ว่าน้ำอะค่ะถึงขีดอันตรายแล้วเขาต้องอพยพแล้วค่ะ
โครงงานนี้มีประโยชน์ด้านเตือนภัยน้ำท่วมเนื่องจากปัญหาปัจจุบัน ประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน มีข้อจำกัดคือ บางพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วม เสียงแจ้งเตือนอาจไม่ทั่วถึง คิดและความรู้ที่ได้รับ สมาชิกได้เรียนรู้การเขียนโค้ด การนำความรู้มาใช้ในชีวิตจริง และความสามัคคี ทักษะที่ได้คือ ทักษะการเขียนโค้ดและการใช้ไมโครบิต
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ที่รับชมค่ะ